วันนี้พี่มี story content นะครับผมเอาเจ้าบักนิวออกมาขี่นะครับผมเดี๋ยวเราขึ้นสะพานแบบ ซัดเล่นๆกันชิวๆดีกว่านะครับผมก็เฮ้ย โห เฮ้ยเบรกทันไหมดิเฮ้ย เบรกก็ไม่ทันเลยเวนอ๋อยี่ถอยหลังด้วย โอ้ โล่งอกไปทีอ๋อ ดูตูดเฮ้ยเฮ้ยโอ้ โอเคครับคุณผู้ชมก็ตอนนี้เราอยู่กันบนสะพานนะจ๊ะ สะพาน ในทางที่เราจะไปออกเงินกันนะผมโอ้โหตอนนี้แม่งลมแรงจริงว่ะ โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักกันด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Not r สิบห้า กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้พี่มี story content นะครับผมเอาเจ้าบักนิวออกมาขี่นะครับผมโอเคไฟเขียวพอดีเลยเราก็ไปกันต่อนะครับ <laughs> จะโดนรถสิบล้อเหยียบไหมนะครับผมปากเสียงจริงเลยกูเนี่ยนะครับก็ขำๆชิวๆตามสไตล์พี่นะอืม รายการขี่รถเล่นอ่ะมันต้องแบบชิวๆไงอืมโหเรื่องซิกแซกเนี่ยมันเป็นสไตล์ของพี่อยู่แล้วน้องนี่เป็นไงก็ตอนนี้เราอยู่กันในเส้นสายไหมนะผมอ่าหรือตองเงินนั่นเองนะผมอ่านะครับหรือที่น้องๆเคยมากันนั่นแหละที่มาซื้ออะไหล่รถมอเตอร์ไซค์กันนะครับผมอ่าพี่มาทำไมนะผมคือนะครับคือมาทำธุระนะครับผมอ่านะครับก็เลยขี่ผ่านมาเส้นนี้พอดีก็เลยเปิดคลิปเลยนะครับผมโอเคนะครับถือว่าเป็นการขับรถเล่นแล้วกันวันนี้อืม ไอ้ย่าไอ้เหี้ยเกือบโดนชน <laughs> ถือว่า พี่แบบหันกลับมาเล่น story ของบักนิวบ้างนะผมหรือ r15 นะครับผมก็หายไปนานนะผมอืมหันกลับมาทำ story รถคลาสร้อยห้าสิบในคลาสใหญ่บ้างนะครับผมก็โอเคอืมแบบ r15 อืมก็เลยแบบคิดถึงก็เลยเอามาขี่ไง อืมเดี๋ยวเราขึ้นสะพานแบบ ซัดเล่นๆกันชิวๆดีกว่านะครับผมก็เฮ้ย โหพี่เปลี่ยนเลนไม่เปิดไฟเลี้ยวเลยเหรออืมไม่หนักแล้วอืม ไป ขี่เล่นๆชิวๆกันดีกว่าวันนี้แบบ วันเสาร์หรือเปล่าวะเออ แบบ วันเสาร์จะเหงาได้ไงเออไปเลยโอ้โห ไปจ้า โอ้โห ดูตูดเฮ้ยเฮ้ยโอ้ เฮ้ยเหี้ยเกือบได้เกือบได้เกือบได้วาร์ปไปอีกโลกนึงแล้วมั้งไอ้เหี้ย เฮ้ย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 โอ้โห ไอ้สะพานตรงนี้แม่งน่ากลัวนะมันมีทางโค้งเลยนะเออ ไป เอออยากบวกกับรถสิบล้อว่ะอืมพูดเล่นนะ <laughs> ไป ไปต่อดิเวน ไปจ้า เออเออคนแม่งดีบนรถอีกกูบอกให้ เฮ้ยเบรกทันไหมดิเออ เบรกก็ไม่ทันเลยเวนอ๋อยี่ถอยหลังด้วย โอ้ โล่งอกไปทีเหี้ย บอกเลยนะขับรถแบบเนี้ยไอสัตว์ไม่เกินชาติหน้าหรอกนะ ไปถึงกูเนี่ย กูเองนะถือว่าคลิปนี้เป็นการขับรถเล่นชิวๆไปแล้วกันนะครับอืมชิวๆแบบแบบเสี่ยงตายเลยประมาณนี้ ไป เออ ร้อนกว่าคนดู บอกเลยแม่งโคตรร้อนบอกเลยตอนเนี้ย ร้อนจริง โอเคครับคนดูตอนนี้เราก็ขับรถออกมาอยู่เส้น อืมก็อยู่สายไหมเหมือนเดิมอะ <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะกลับทางเดิมก็คือไปทางเส้นบ้านผมนะครับผมเรากำลังจะออกเส้นสายไหมแล้วนะครับผมอ่าแล้วเราก็ไปทางเส้นนวลจันทร์นะครับผมอ่านะครับเมื่อกี้เนี่ยก็คือเรามาทำธุระนะครับผมก็เลย อัดคลิปถ่ายแบบเล่นๆขับรถชิวๆนะครับผมก็โอเคเราจะได้ดูกันในมุม gopro กันทั้งคลิปเลยนะครับผมอ่าถือได้เป็นการเอาเจ้าบักนิวออกมาขี่ด้วยนะครับผมคิดถึงอ่ะอืมคิดถึงเราอยู่กันใน story ของบักแดงอวบด้วยวะเออบักแดงอวบแล้วก็บักเทากันอยู่ประมาณหลายๆคลิปเนาะก็คือเบื่ออืมก็เลยเอาบักนิวออกมาขี่แบบชิวๆไง
Okay.
<laughs> ในเดิมๆมันก็เบื่อไงคนดูก็เลยแบบออกมาขี่เปลี่ยนรถเป็นคันมากนะเปลี่ยนรถเป็นชาติบ้างนะผมอ่านะครับผมก็ช่วงนี้นะผมพี่ไม่ได้แบบถ่ายในมุมแบบที่พี่อยู่ในกล้องนะก็ต้องขออภัยนะครับผมช่วงนี้โควิดนะครับผมตากล้องก็ไม่ค่อยได้มานะครับผมให้โควิดมันจางๆก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวหมดโควิดแล้วค่อยมาถ่ายกันนะครับผมเอาทักเอาแม่งทุกมุมอ่ะบอกให้ <laughs> ไม่ถูกใจใครยังไงก็ต้องขออภัยนะครับผมผมก็ยินดีทำให้มันดีที่สุดแล้วนะครับผมอ่านะครับต้องขอขอบคุณน้องๆพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับผมที่ทำการกดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมอ่านะครับผมมีตรงไหนไม่ถูกใจยังไงต้องขออภัยน้องๆทุกคนนะอืมบางทีเนี่ยพี่อาจจะถ่ายมุม gopro แบบ ทำคลิปสอนทำคลิปแบบเปลี่ยนอะไรรถแบบอะไรอย่างงี้พี่ก็จะทำให้น้องๆดูนะอ่าโควิดยังแรงอยู่นะครับก็เลยยังไม่ให้มันมานะถือว่าโอเคนะเออ <laughs> เส้นนี้เราจะไปกันตรง ไหนวะนวลจันทร์เออนวลจันทร์เออกูลืมอีกแล้วกูลืมตลอดนะขี่ถนนเป็นไรไม่เคยจำหรอกนะจำแต่เส้นทางที่จะไปแล้วก็จุดหมายปลายทางที่เราจะถึงนั่นเองนะครับ <laughs> ไอ้สร้างรถไฟเนี่ยเมื่อไหร่มันจะเสร็จสักทีวะ
อะไรวะ
เออเว้ยมันตั้งแต่กูจบม หก นะเอาจริงๆพี่เรียนมหาลัยพี่เรียนอยู่ปีสองนะยังไม่จบเลยนะยังไม่เสร็จเลยนะเออจะเข้าเทอมสองแล้วนะเทอมสองปีสองอ่ะจะยังไม่เสร็จเลยอ่ะ <laughs> ช้ามากอ่ะอืม สร้างบ้านเสร็จยังไฟยังจะไวสักกว่านะคนดูอืม
Okay.
งบประมาณไปไหนหมดนะ เออนะครับผมบางคนจะตั้งคำถามนี้ขึ้นมาใช่ไหมเออผมก็เหมือนกันนะครับคุณดู <laughs> โอ้โห ไม่ไหวเลยนะครับนี่ไปกันต่อ ไปกันต่อยาวๆทั้งคลิป ไม่ต้องกลัวน้องๆมุมนี้มัน มันมันอยู่กันทั้งคลิปอะ <laughs> มุม gopro อะเอออย่าเพิ่งเบื่อกันนะอืมอย่าเพิ่งเบื่อกันนะจ๊ะ
Okay.
ขอแซงหน่อยนะพี่ ไปกันต่อจ้า
One hour later.
เฮ้ยเมื่อกี้กูเลยมันเนี่ยว่ะเฮ้ย <laughs> ก็ทางเส้นเมื่อกี้นะคนดูตรงตรงเส้นนู้นนะมันก็จะ ไงวะเออกูจำทางผิดนี่หว่าเออมันต้องข้างหน้านี่เออเฮียกูจำผิดอีกแล้วแต่เรามาตรงนี้มันก็จะออกกมแปดแล้วนะอืม <laughs> ตกลงให้กูขึ้นสะพานหรือลงสะพานเนี่ยไอ้สัส <laughs> แป๊บนึง โอเค รถเยอะเยอะว่ะ รถใหญ่เกินคนดู เฮ้ยทำไมพี่เขามาไวจังวะ เมื่อกี้ยังเจอเขาอยู่ตรงเส้นสายไหมเลยเหี้ยโอเคครับคนดูตอนนี้เราก็ขับรถออกมาอยู่เส้นใช่ไหมใช่คนเดิมไหม เออร้อนร้อนจริงๆร้อนจริงๆถือว่าเป็นการขี่รถเล่นขำๆไปนะคุณดูก็อืมก็แบบชิวๆอ่ะชิวๆแต่กูร้อนไง <laughs> ไอ้ตรงนี้มันเคยมีประสบการณ์นะคนดูเว้ยกูลืมเว้ย มันมีอยู่สองทางมันมีอยู่เส้นนี้กับเส้นนู้นเนี่ยอันเนี้ยคิดว่าเป็นทางเข้าบ้านกูไง <laughs> ไปยูเทิร์นปุ๊บไอ้เหี้ยกูเสียเวลาต้องไปยูเทิร์นใหม่ <laughs> อันนี้ก็คือเส้นทางจริงนะที่เขาจะเข้าทางเส้นนวมินทร์นะคุณดูโอเคไปกันต่อ โอเคก็เข้ามาเส้นบ้านผมละ อืม แบบเส้นเนี้ยผมคุม อืม ก็โอเคคนดูก็ สำหรับคลิปนี้นะมันก็แบบ ขับรถชิวๆเอาบักนิวออกไปขี่เล่นนะผมก็โอเค ก็ถือว่าถ่ายแบบเล่นๆให้น้องๆดู อืมใครกวนใครจะว่ากูกวนตีนยังไงก็ต้องขออภัยนะผมพี่เป็นคนอย่างเงี้ยอยู่แล้วพี่เป็นคนหล่อครับน้องๆอืมมันเกี่ยวอะไรกับความหล่อวะ <laughs> ครับก็ โอเคนะครับผมก็ถือว่าเป็นการขับรถเล่นชิวๆแล้วกันอย่างที่ผมบอกไปก็โอเคใครไม่ชอบผมก็ผมก็จะน้อมรับนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยโอเคก็ต้อง แบบเห็นหน้าผมกันแบบเป็นทุกๆคลิปอยู่แล้วอะครับอืมไม่เห็นหรอกอืมกูอยู่ในกูกูอยู่ในมุม gopro <laughs> กูอยู่ในมุม gopro กันทั้งคลิปไม่เห็นหน้าพี่หรอกอืมอยากจะไปดูก็ไปดูคลิปอื่นแล้วกันอืมโอเคก็ ประมาณนี้นะครับผมก็ขี่ชิวๆกวนตีนอืมตามสไตล์ผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับกดกระดิ่งไปที่หมดแล้วอย่าลืมติดตามช่องเฟซของพี่ด้วยช่องเฟซของผมก็ชื่อธนายุหิรัตน์นะจ๊ะเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ด้านล่าง description ให้นะครับโอเควันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ เฮ้ยแล้วทางยูเทิร์นมันไปไหนวะเฮ้ย <laughs> โอ้โหกูต้องมายูเทิร์นข้างหน้าเลยวะเนี่ย โอ้โห
Okay.